ผ่านไหม ใครยังไม่ผ่านบอกได้นะคะเร็วให้เวลานิดหนึ่ง ใครที่ทำเสร็จแล้วปิดนะลูกปิดไว้ คะแนนของเราเราต้องห่วงไว้ ต่อไปข้อที่5ข้อใดเป็นการแยกตัวประกอบ พิจารณาไปเลยทีละข้อเลยนะคะ ประเด็นของการแยกตัวประกอบมันมีอยู่3ลักษณะ นึกให้ออก ผ่านไหมคะ ใครยังไม่ผ่าน ต่อไปข้อที่6ข้อใดคือตัวประกอบของ12คำว่าตัวประกอบหมายความว่า จำนวนนับที่นำไปหาร12แล้วลงตัว บทที่1ผ่านมาแล้วเชอแตมทำทดสอบได้คะแนนเต็ม อันนี้นั่งเรียนช่วยเหลือตัวเองอยู่ที่บ้าน นะคะนักเรียนนั่งเรียนอยู่ตรงนี้ ต้องเอาชนะเชอแตมไม่ใช่เชอแตมชนะนะคะ วันนี้ครูก็หวังว่าน้องเชอแตมก็คงได้คะแนนเยอะอยู่ดีนะคะ ผ่านนะคะ ใครยังไม่ผ่าน ต่อไปข้อที่ 7 ให้นักเรียนหาหอรมอของ 60 105 210เราจะคิดจากวิธีที่ครูสอนก็ได้ การหาหอรมอมีทั้งหมด 3 วิธี หาตัวหารร่วม แยกตัวประกอบตั้งหาร หรือไม่นักเรียนจะคิดจากตัวเลือกก็ได้เอามอง ครูแนะวิธีลัดฮะ คำว่าหอรมอคือตัวหารร่วมมาก คุณครูให้มา4ตัวเลือก แสดงว่าจำนวนที่มากที่สุดหารแล้วลงตัว นักเรียนก็พิจารณาจาก4ตัวเลือกนี้ เอาที่มากที่สุดก่อน มากที่สุดคืออาจจะเช่นว่า840ลองดูซิ840ไปหารทุกจำนวนได้ลงตัวไหมต้องหารได้ทุกจำนวน ถ้าไม่ได้เปลี่ยนอย่างเนี้ย ผ่านไหม เร็ว ผ่านนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ให้นักเรียนหาคอรนอของ 1 2 3 4 5ตอนนี้ไม่ว่านักเรียนจะหาคอรนอหรือหอรมอเมื่อวานนี้นักเรียนบอกคุณครูว่า วิธีที่น่าจะถนัดและสะดวกคือตั้งหาร ดังนั้นนักเรียนก็ตั้งหารสั้นเลยบรรจุตัวเลขทั้งหมดใส่ลงไป การหาครนคล้ายๆกับหรม อันดับแรกพิจารณาว่าจำนวนนับใดหารได้ทุกจำนวนลงตัว จากข้อนี้คุณครูกำหนดมาให้5จำนวน จำนวนนับใดหาร5จำนวนนี้ได้ลงตัว เมื่อ5ไม่มีแล้วลดเหลือ4มีไหม4 4ไม่มีลดลงมาอีกมีไหม3มีไหม2สิ้นสุดแค่เพียง2จำนวน เวลาตอบหรมตัว อ้าวลืมเมื่อวานนี้ห้องหนึ่งเรียนกับครูป่ะเนี้ย ไม่ อ้าว ครูบอกเทคนิคในการหาคำตอบถ้าเป็นหรมนี้ตรงกับภาษาอังกฤษนี่น่าจะตรงกับตัวอะไร หรม ถ้าหรมไอครน ผ่านไหมคะ ต่อไป ข้อที่9จำนวนที่มากที่สุด ที่หาร108 240และ360ลงตัวคือ จำนวนที่มากที่สุดมันก็คือหรมนั่นเอง นักเรียนก็เอา3จำนวนนี้ไปหาหรม แต่การหาหรมนี้ต้องหารได้หมดทุกจำนวนไม่มีสิทธิ์ลด เวลาตอบตัว I แต่ถ้าเกิดปัญญาวุฒิบอกไม่อยากคิดจากตัวเลือกได้ไหมได้ค่ะหรม หรือจำนวนที่มากที่สุดปัญญาวุฒิก็มองเลยตัวเลือกนี้จำนวนที่มากที่สุด ลองเอาไปหาร108 240 360แล้วลงตัวไหม ถ้าไม่ลดลงมาจาก60ที่มากที่สุดเท่าไหร่ อย่างนี้ อันนี้เป็นวิธีการคิดไปทางลัด อย่าใช้ความรู้รอบตัว ผ่านไหม ใครยังไม่ผ่าน เร็วค่ะ ต่อไป ข้อสุดท้าย จำนวนใดมีตัวประกอบมากที่สุด นักเรียนก็ต้องหาทุกจำนวนเลยอย่างเช่น61เนี่ยมีตัวประกอบกี่ตัว ตัวประกอบก็คือจำนวนนับใดที่นำไปหารและลงตัวนั่นเอง ผ่านยังคะ ใครยังไม่ผ่านยกมือ อ่ะผ่านหมดแล้ว ข้อสุดท้ายแล้วเปลี่ยนสมุดคนหน้าคนหลัง อย่าแอบให้คะแนนกัน ถ้าครูจับได้ศูนย์ตลอดปี และคนที่ให้เพื่อนก็ศูนย์ด้วย ไม่ว่าอยู่ที่ต้นทางหรือปลายทาง ต้องมีความสุจริต ไม่ใช่ครูไม่ตรวจ คุณครูต้องตรวจสมุดอีกหนึ่งรอบ ดังนั้นถ้าคิดแล้วคิดแล้วสิ่งที่ไม่ดี อย่าคิดที่จะทำนะคะ เอาละค่ะ ไปดูเฉลยพร้อมกันข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง ข้อใดเป็นการหารลงตัว โอ้โห ข้อนี้ง่ายไหม ขอไข่ค่ะ 36 หารด้วย 6 ต่อไปข้อที่2 ข้อใดเป็นจำนวนเฉพาะ ใครที่ท่องได้นี่ง่ายเลย คอควาย ต่อไปข้อที่3 ตั้งแต่ 0 ถึง 30 มีจำนวนเฉพาะกี่จำนวน
10 จำนวน
11 จำนวนลองไหนลองท่องซินับด้วย 2
3 7 11 13 17 19 23 29
เท่าไหร่คะ10จำนวน ต่อไปข้อที่4 8คูณ9แยกตัวประกอบ โทษทีเขียนในรูปเลขยกกำลังตรงกับข้อไหน ใครตอบข้ออื่น คอควาย2ยกกำลัง3คือ2คูณกัน3ครั้ง2 2 4 4 2 8 3ยกกำลัง2 3คูณกัน2ครั้ง3 3 9ตรงค่ะ ต่อไปข้อที่5ข้อใดเป็นการแยกตัวประกอบเอาละค่ะข้อนี้เราใช้วิธีการตัดออก ประเด็นของการแยกตัวประกอบมี3ลักษณะ1ต้องเป็นเครื่องหมายคูณข้อไหนที่ไม่ใช่คูณ เอากอไก่ทิ้งไปก่อนแล้วเหลือ3ตัวเลือกนะคะ ขอไข่โอ้ยเหลือ2ตัวเลือกไหนมีใครตอบกอไก่ขอไข่ไหม มีเชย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 มากเชยมากเชย อ่ะต่อไป เมื่อกี้ประเด็นเครื่องหมายต่อไปประเด็นต่อไปทุกจำนวนต้องเป็น
จำนวนเฉพาะ
เอ๊ะตัดข้อไหนออก งองูอะไรที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ดังนั้นคำตอบคือข้อ เห็นไหมเราใช้วิธีการตัดออกก็ได้ ต่อไปข้อที่6ข้อใดคือตัวประกอบของ12จำนวนนับใดนำไปหาร12ได้ลงตัว ตรงกับข้อ คอควายต้องได้ทุกตัวลูกต้องได้ทุกตัวดังนั้นจำนวนที่หาร12ลงตัวเริ่มตั้งแต่1 1 2 3 4 6และ12ต่อไปหรมของ60 105 210ข้อไหนเอ่ย งองูเอาไปหาร60ได้เหรอ โอ้ยแค่นี้เองคิดง่ายๆเลย ตัดออกได้เลยงองูเนี่ยคอควายตัดออกได้เลยตัวหารมากไปหารตัวตั้งได้อย่างไร ข้อนี้ตอบข้อ ขอไข่15ต่อไปข้อที่8คอรนอ ของ1 2 3 4 5ข้อนี้ตอบข้อ อะไรนะ คอควายคำตอบคือคอควายค่ะ และสุดท้ายยังไม่สุดท้ายข้อที่9จำนวนที่มากที่สุด ที่เอาไปหา108 240 360ลงตัว ข้อไหนเอ่ย ท่านนักเรียนบอกว่า เอา60ก่อน60ได้ไหม60ไปหาร108ได้ไหม
ไม่ได้
แค่พิจารณาจำนวนเดียวเราก็ตัดทิ้งนะต่อไปมาดูคอควาย30 30หาร108ได้ไหม
ไม่ได้
ตัดทิ้งมาดูขอไข่24หาร108ได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้เท่าไหร่ เห็นไหมไม่คล่องสูตรคูณดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ กอไก่ และข้อสุดท้าย ตัวประกอบมากที่สุดเอาละค่ะ ข้อนี้นักเรียนใช้วิธีการตัดออกได้ก่อนเลย ถ้าใครจะใช้แบบโอ้เราไม่ได้เลยแต่เราอยากจะเดาอะเราอยากจะเดาอะหมดเวลาแล้วเนี่ย นักเรียนสามารถตัดอะไรออกก่อนได้ จำนวนเฉพาะ เพราะจำนวนเฉพาะมีตัวประกอบเพียง2จำนวนเฉพาะมีข้ออะไรบ้าง กอไก่กับ กองูเหรอ กอไก่กับ ตกลงกันข้อไหน ของงูมีเหรอ ตอบไม่ตรงกอไก่กับ งองูเป็นจำนวนเฉพาะมีตัวประกอบเพียง2ตัดทิ้งเลยดังนั้นเหลือแค่คอควายกับขอไข่ที่นักเรียนพอที่จะเลือกตอบได้นักเรียนก็มาดู ถ้าเป็น63ก็มีอะไรบ้าง1 3อะไรอีก7 9 21 63 6ตัว พอมาดู65ก็มี1 5 13 65ดังนั้นคำตอบคือ63